สังขารทั้งหลายล้วนไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา นี่ไม่ใช่แค่คำสอนให้ท่องจำ แต่เป็นสัจธรรมที่เราต้องเห็นด้วยปัญญาอันบริสุทธิ์ เมื่อมือถูกมีดบาด ย่อมรู้สึกเจ็บปวด ฉันใด เมื่อใจถูกความผิดหวังกระทบ ย่อมรู้สึกทุกข์ระทม ฉันนั้น แต่ลองถามตัวเองดูเถิด ก่อนจะรู้จักระวังมีด เราเคยถูกมีดบาดมากี่ครั้ง ก่อนจะเดินได้คล่อง เราเคยล้มกี่ครั้ง ความทุกข์คือ อาจารย์ ที่สอนให้เรารู้จักชีวิตอย่างแท้จริง สอนด้วย "ความเจ็บปวด" ให้รู้จักความไม่ประมาท สอนด้วย "ความล้มเหลว" ให้เข้าใจความไม่เที่ยง สอนด้วย "น้ำตา" ให้เห็นคุณค่าของรอยยิ้ม ทุกข์มีไว้เพื่อรู้ ไม่ใช่มีไว้เพื่อจม เหมือนเด็กน้อยหัดเดิน ย่อมล้มแล้วล้มอีก แต่ทุกครั้งที่ลุกขึ้นคือชัยชนะเล็กๆ ทุกก้าวที่เดินต่อคือความกล้าหาญ ความทุกข์ที่ท่านเผชิญวันนี้ อาจกำลังปูทางให้พบสิ่งที่ดีกว่า ที่งดงามกว่าทุกสิ่งที่เคยฝันไว้ เพราะในห้องเรียนแห่งชีวิต ทุกข์คือครูที่ไม่เคยทอดทิ้งเรา แม้ในวันที่มืดมนที่สุด